ทำใจของตนให้ดี สำรวมใจให้แน่วแน่ การสำรวมใจนี่แหละ ได้ชื่อว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำ พออยู่ตามธรรมดานี่ ไม่ค่อยได้สำรวมใจ มักจะปล่อยใจให้คิด ส่ายไปส่ายมา อยู่อย่างนั้น ครั้นเมื่อได้ นั่งสมาธิภาวนาลงไป หนึ่งแล้วก็ได้ เข้าสู่สังคม ฟังเทศน์ฟังธรรมไปอย่างนี้นะ มันก็ได้ตั้งสติสำรวมใจ ให้สงบ ลงไปได้ เป็นครั้งเป็นคราว นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงได้ทรง วางระเบียบไว้ ว่าการฟังธรรมนะเป็นมงคล ทรงแสดงไว้ในมงคลสูตรนะ ก็เป็นมงคลก็เพราะเหตุว่าเมื่อผู้ ตั้งใจฟังด้วยดีเคารพต่อพระธรรม ไม่ส่งใจให้ ส่ายไปมาทางอื่น กำหนดรู้อยู่ในปัจจุบัน พิจารณาธรรมะตามที่ท่านอธิบายไป ให้รู้ให้เห็นตามไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ นอกจากว่า ใจจะสงบใจสบาย แล้วก็ได้ความรู้ในทางธรรม เข้าไปอีก ทำให้เกิดความรู้ความฉลาดในทางธรรม คนส่วนมากนะไม่ค่อย มีความรู้ความฉลาดในทางธรรม อารมณ์ของจิตนั่นมีแต่ เรื่องการเรื่องงาน มีแต่เรื่อง รายได้รายเสีย อะไรต่ออะไร มันคิดไปตั้งแต่หาแต่วัตถุภายนอกนู่น ตามธรรมดานะ ดังจะเห็นได้เมื่อเวลา พบกันชุมนุมกันนี่ พูดกันคุยกันต่างๆนานามักจะมีแต่เรื่องที่ เกี่ยวแก่การแก่งานแก่รายได้รายเสีย อะไรต่ออะไรไปอย่างนั้นนะ อันซึ่งจะปรารภถึงธรรมะนี่ไม่ค่อยมี เท่าที่สังเกตมา แสดงว่าภายในจิตใจนั่นนะ มันไม่หนักไปในทางธรรมะ ธรรมะไม่ได้เกิดขึ้นในใจ มีแต่อารมณ์ของโลก ยึดเอาแต่อารมณ์ภายนอก เข้ามาไว้ในใจ เหตุฉะนั้น เมื่อพูดอะไรออกมามันจึงเป็นแต่เรื่องของโลกของสงสาร อันจะเป็นเรื่องธรรมะอันเป็นแนวทาง ให้พ้นจากทุกข์จากภัยในสงสารนี่ พูดไม่เป็นพูดไม่ได้ คนส่วนมากเท่าที่สังเกตมาเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นทุกคนนะ ต้องฝึก ใจของตนให้ รู้จักคิดรู้จัก วิจารณ์ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เป็น อย่างนี้หัดเอาไม่ฝึกไม่หัดไม่ได้ จะให้มันคิดเองนะไม่ได้หรอกเพียงนั้น ธรรมะข้อนี้นะพระพุทธเจ้าแสดงไว้หมายความว่าอย่างไรน้องงี้นะ ที่เราได้ยินได้ฟังมาได้จำได้ ตั้งแต่หัวข้อธรรมอันนี้ไม่รู้จักความหมาย ในทางปฏิบัติ เช่นนี้มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ เป็นอย่างนั้น เมื่อเราได้ กำหนดหัวข้อธรรมะอันนั้นมาวิจารณ์ดูแล้วโอ้ ธรรมะข้อนี้พระพุทธเจ้าทรงสอน ให้เรานั้นกระทำใจให้เป็นอย่างนี้ มันถึงจะเป็นไปเพื่อความสงบสุขได้ มันจึงจะเป็นเครื่องกั้นกลางไม่ให้กิเลส เกิดขึ้นในใจ เมื่อมีธรรมะอยู่ในใจแล้วกิเลสก็มาแทรกแซงไม่ได้ แต่ต้องคิดให้มันเห็นอย่างนี้นะ ก็เคยยกตัวอย่างให้ฟังอยู่ บ่อยๆอยู่แล้ว เช่นบุคคลผู้มีเมตตาธรรมกรุณาธรรม อยู่ในใจเสมอเสมอไปนี่นะ ความโกรธมันไม่ค่อยครอบงำได้ เวลามีเรื่อง ภายนอกมากระทบกระทั่งที่จะให้เกิดความโกรธ อย่างนี้มันก็ไม่เกิด เพราะอำนาจเมตตาธรรม เมื่อตั้งมั่นอยู่ในจิตใจแล้ว ก็ทำให้เป็นคนใจดี ไม่หวั่นไหวต่อเรื่องชั่วร้ายภายนอกต่างๆง่ายๆอย่างนี้แหละคำว่า พระธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ถ้าหากว่าไม่มีเมตตาธรรมอยู่ในใจอย่างว่านี้แล้ว เมื่อใครเข้ามายั่วให้โกรธก็โกรธไปเลยอย่างนี้นะ นั่นแหละ รั้งใจไม่ได้ห้ามจิตไม่อยู่ บางทีเขามาทดลองก็ได้นะบางคนนะ นั่นแหละเขามายั่วอย่างนั้นยั่วอย่างนี้ ไอ้ตัวก็หลงกลเขา เขาอยากรู้จักว่าคนพวกนี้มีกิเลสหนาบางเพียงใดอย่างนี้นะ ตัวเองไม่รู้แล้วกิเลสตัวเองก็มีอยู่ตนไม่ได้ละมันไม่มีเมตตาธรรมกรุณาธรรมอยู่ในใจ ก็โกรธหน้าดำหน้าแดงเข้าไปแล้ววันนี้นะ เขาก็นึกหัวเราะอยู่ในใจนั่นแหละ โอ้คนนี้นะ นึกว่าจะเป็นคนปฏิบัติธรรม นึกว่าจะเป็นผู้รู้ธรรม ที่แท้แล้วไม่ได้รู้ธรรมหรอก รู้แต่กิเลส ไอ้อย่างนี้มันต้องเข้าใจไว้ เราต้องประพฤติตนให้สมกับว่าผู้ปฏิบัติธรรม ผู้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าในพระธรรมคำสอนของพระองค์ ผู้เลื่อมใสในพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้น ท่านมีจิตใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ต่อคำสรรเสริญต่อนินทาต่อสุขต่อทุกข์ ต่อความเสื่อมลาภเสื่อมยศ อะไรต่างๆหมู่นี้นะไม่หวั่นไหวตาม นี่ พระสงฆ์สาวกที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านมีคุณสมบัติ อยู่ในใจอย่างนี้ เหตุนั้นเมื่อเราเลื่อมใสเรานับถือ พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งเราก็ต้อง ปฏิบัติ ฝึกใจสอนใจของตนให้เป็นไปตามนี้ ถึงไม่ได้ 100% ก็ให้มันได้สัก 50% ก็ยังนับว่าฐานดี เป็นอย่างนั้น แม้พระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน ถ้าเราเคารพเรานับถือพระพุทธเจ้าจริงๆเราก็ต้องนึกต้องวิจารณ์ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงพระคุณอันประเสริฐอย่างไรเราจึงนับถือ เมื่อเราพิจารณา ตามพระประวัติที่เป็นมาเราก็รู้ได้ อันที่เรานับถือนั่นเพราะเรารู้ว่า พระพุทธเจ้านั้นพระองค์ละ ความโลภความโกรธความหลงมานะทิฏฐิอิจฉาพยาบาทกิเลสชาติต่างๆ ที่พาท่องเที่ยวมาในสงสาร นั่นได้หมดเลย แล้วพระองค์ก็ไม่เบียดเบียนใครไม่ทำใครเป็นทุกข์เดือดร้อนเลย เพราะไม่มีกิเลสอันใดที่จะมา รบกวนพระทัยของพระองค์ ให้พระองค์ได้ ผูกโกรธผูกพยาบาทใครต่อใครไว้ไม่มี หรือให้พระองค์เคยหลงรักหลงใคร่กับใครต่อใครก็ไม่มี นี่พระองค์เป็นผู้มีจิตใจบริสุทธิ์อย่างนี้เราพิจารณาเห็น ว่าเป็นความจริง เช่นนี้ถึงได้เคารพนับถือบูชานี่ ก็เมื่อเราเลื่อมใส ว่าความเป็นผู้ทำกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไป ทำใจให้บริสุทธิ์จากกิเลสนี่นะเป็น คุณธรรมอันวิเศษอันสูงสุด หรือว่าเป็นคุณอันประเสริฐ เช่นนี้แล้ว เราจะไปนับถือแต่พระพุทธเจ้าอยู่เท่านั้น แต่ตัวเองไม่เพียรพยายามละกิเลสตามพระพุทธเจ้าอย่างนี้ มันก็เป็นอุปนิสัยปัจจัยเพียงนิดหน่อยเท่านั้นแหละ เป็นอุปนิสัยเพียงแต่ได้เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นิดหน่อยแต่ว่า คุณพระรัตนตรัยนั้นไม่สามารถที่จะ นำบุคคลให้พ้นจากทุกข์ ในอบายภูมิทั้งสี่ได้ เพราะว่ามีแต่ความเลื่อมใสในพระคุณเฉยๆแต่เราไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ เช่นพระองค์สอนให้ละกรรมมันชั่ว เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็ยังละไม่ได้ไม่ยอมละอย่างนี้นะ ทรงสอนให้พยายามประกอบกรรมดีให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นในตน อย่างนี้ก็ไม่พยายามบำเพ็ญไป บำเพ็ญก็บำเพ็ญแต่ตามประเพณีนิดๆหน่อยๆไป นานทีปีหนไปอย่างนี้นะ แล้วเช่นนี้เราจะให้อัน บุญกุศลนั้นมันมาช่วยให้พ้นจากนรกอบายภูมิไปได้ยังไงอ่ะ ลองคิดดูให้ดี เพียงแต่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เฉยๆ แล้วตนไม่ละบาปอย่างนี้นะ คุณพระรัตนตรัยก็ช่วยให้พ้นจากนรกไม่ได้ พูดอีกซ้ำอีกที เพราะฉะนั้น การที่เราจะถึงคุณพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งจริงๆนั่นน่ะ มันก็ต้องมาละความชั่วและทำความดีให้เจริญ ขึ้นในกายวาจาใจของตนให้ได้ เมื่อตนทำละความชั่ว ได้มากเท่าไรทำความดีขึ้นมาได้มากเท่าไร ตนก็ถึงคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งได้เท่านั้นแหละ ให้เข้าใจ ถ้าตนละความชั่วได้หมด ทำความดีให้เต็มบริบูรณ์ลงไปได้อย่างนี้แล้วก็ เป็นนั้นว่า ถึงคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งโดยสมบูรณ์บริบูรณ์ไปเลย เป็นอย่างนั้นการถึงคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนี่ มันก็เป็นขั้นเป็นตอนไปอย่างนี้นะ ตั้งแต่ต่ำไปถึงสูงสุดเลย ขอให้เข้าใจ เช่นอย่างว่าผู้ที่เลื่อมใสแล้ว เมื่อเวลาจิตมันคิดไปทางบาปอกุศล มันคิดอยากไปแย่งชิงเอาสมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนอย่างนี้นะ มันนึกได้ว่าโอ้พระพุทธเจ้านะพระองค์ไม่โลภนะ พระองค์ไม่ไปแย่งไปชิงเอาสมบัติของใครมาเป็นของตนเลย ให้เราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้านะชั้นไหนล่ะ ถึงจะไปประพฤติอย่างนั้น พอนึกได้อย่างนี้แล้วมันก็ถอยความคิดอันนั้นน่ะ มันก็ไม่อยากได้ของใครมาเป็นของตนนะตนมีเท่าไรก็ บริโภคใช้สอยไปเท่านั้น ตนหาได้เท่าไรอ่ะ ตนหาได้เต็มความสามารถได้เท่าไรแล้วก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้น อย่างนี้นะ มีเรื่องกระทบกระเทือนมาจะให้เกิดความโกรธขึ้น อ้าวมันนึกถึงพระพุทธเจ้าได้เอ๊ะพระพุทธเจ้าไม่โกรธใครนะ พระองค์จึงเป็นผู้ประเสริฐในโลก นี่ถ้าหากว่าเราอดกลั้นทนทานเราไม่โกรธ ใครโกรธเรามาเราไม่โกรธตอบ เราก็จะเป็นผู้ได้รับยกย่องในสังคมว่าเป็นคนผู้ดี ในโลกผู้หนึ่งถึงแม้จะไม่เท่าเทียมพระพุทธเจ้า ก็เรียกว่าพอเดินตามหลังพระพุทธเจ้าได้ อย่างนี้ พอนึกได้อย่างนี้ ความโกรธอันนั้นมันก็บรรเทาเบาบางลง ก็สามารถมีสติสะกดกั้นจิตใจไว้ได้ ไม่ให้ความโกรธเข้ามาครอบงำจิตใจ นี่การระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าระลึกเป็นนะ แล้วก็ทำให้หยุดยั้งกิเลสได้อย่างนี้แหละ ให้พากันพิจารณา นี่จึงเรียกว่าการปฏิบัติ จึงเรียกว่าผู้ปฏิบัติ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะนั้นเราจะไป อยู่อย่าง คนที่ไม่มีที่พึ่ง อยู่อย่างลอยๆ คนอยู่อย่างมีจิตใจเลื่อนลอย ไม่มี คุณไม่มีบุญเป็นที่พึ่ง เช่นนั้นแล้วผู้นั้นก็ว่าเวเลย เมื่อว่าเวแล้วมันก็คิดไปทั่วแล้ววันนี้นะ คิดไปหาที่พึ่ง เพราะฉะนั้นอันคนที่ไปนับถือผีถือเทวดา ถือพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีอะไรต่ออะไรอยู่นั่นน่ะ มันก็ล้วนแต่มันไม่มีบุญมีคุณเป็นที่พึ่งอยู่ในใจนี่แหละ มองไม่เห็นบุญเห็นคุณทั้งที่ตนเป็นชาวพุทธแท้ๆนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งจริงๆ แล้ววันนี้ ตนไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ พระองค์สอนให้ละชั่วก็ไม่ละตามอย่างนี้นะ สอนให้ทำความดีก็ไม่ทำเต็มที่ทำพอแต่ไปขอวิธีอย่างที่ว่ามาแล้ว บัดนี้ความดีมันมีน้อยกิเลสมันก็มีอำนาจที่ มันก็ปั่นจิตให้ว่าเวแล้วให้คิดส่งสายไปทั่วแล้วบัดนี้นะ ไอ้พวกที่หาเงินจาก ไอ้การเป็นหมอดูหมอเดานี่เขาก็เที่ยวหาคนประเภทนี้แหละ คนประเภทใจลอยนี่นะ ไม่มีที่พึ่งภายในจิตใจนี่นะ พอได้เกิด ภัยพิบัติอะไรขึ้นมาเกิดอุปสรรคขัดข้องอะไรขึ้นมา ใจก็ว่าเวแล้วบัดนี้ไม่มีสติปัญญาจะแก้ไขอุปสรรคอันนั้นออกจากตน ก็วิ่งหาหมอ ขอให้หมอช่วยพยากรณ์ให้ ว่าฉันเป็นอะไร มันจึงมี ความยุ่งยากลำบากใจเหลือเกินอันนั้นก็วิบัติอันนี้ก็สูญหาย เป็นเพราะอะไรหนอ นี่ นั่นแหละตนเองมองไม่เห็นเลยไม่มองไม่เห็นเหตุ ให้ผู้อื่นเขาพยากรณ์ให้ อ้าวธรรมดาหมอดูเขาจะไปยอมแพ้ยังไงอ่ะ เขาก็ต้องดูไปพิจารณาคาดคะเนแล้วก็ ว่าไปเป็นเพราะอันนั้นอันนี้ เพราะคุณมีเคราะห์มีเข็ญอะไรก็ว่ากันไป ถ้าอย่างนั้นทำอย่างไรจะหายเคราะห์พอ ต้องสะเดาะเคราะห์สิ หมอทำได้ไหมล่ะได้ ทำอะไรบ้างฮะนี่อ้าวแต่งขันห้าขันแปดมาอย่างนี้แหละ แล้วก็ปัจจัย บาทใจนั่นเท่านั้นเท่านี้ อย่างนี้แหละก็จำยอมแล้วจำต้องทำตามเขาแล้ว นี่ ขึ้นขันเข้าไปเรียบร้อยแล้วมีปัจจัยตามที่เขากำหนดแล้วก็ เขาก็ทำพิธีของเขาไป พิธีอะไรต่ออะไรต่ออะไรเขาก็ทำลงไป ทำท่ามาเป่า ในตัวบุคคล อ้าวขับไล่เสนียดจันไรต่างๆออกไป นี่ก็เชื่อเขา อันนี้เพราะฉะนั้นยังว่า เรื่องศาสนาพราหมณ์นี่ มันไม่มีทางเราจะหมดจาก ประเทศไทย เมืองไทยนี่นะไม่มีทางจะหมด มีแต่มันจะแผ่ขยายไปเรื่อยๆแหละ ให้ต่อไปนี่คน ที่สนใจ ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีน้อยลงน้อยลง แล้วลัทธิเหล่านี้ก็จะเจริญไปเรื่อยๆไปแล้ววันนี้ มันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นผู้ใด ได้ยินได้ฟังเรื่องอย่างว่านี้แล้วให้พิจารณา เมื่อเห็นตามแล้วก็อย่าไปหวั่นไหว ไปหวั่นไหวต่อเหตุภายนอก เขาจะว่าไอ้ตนเจ็บไข้ได้ป่วยตนไม่สบายอย่างนี้เพราะเหตุภายนอก เพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางอะไรต่ออะไรมาดลบันดาลให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อย่าไปเชื่อ อย่าไปแสวงหามัน ไอ้เรื่องพันนั้นน่ะ ให้นึกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยลงก็ต้องหาหมอ เท่านั้นแหละ ถ้าหากว่า คนเจ็บไข้ได้ป่วยลงมา แล้วอย่างนี้ หมอดูเหล่านั้นน่ะเขาสามารถช่วยให้หายเจ็บหายป่วยได้ โรงพยาบาลไม่มีแล้ว ในโลกอันนี้นะ ลองคิดดูอ่ะ อันนี้คนเรามันไม่มีเหตุผลน่ะ มันไม่คิดไม่คำนวณถึงเหตุผล เหตุผลไม่ปรากฏในใจ เพราะฉะนั้นถึงได้ไปเชื่องมงายไปอย่างนั้นนะ ผู้ที่มีปัญญา ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เขาก็ต้องเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เชื่อต่อการกระทำของตัวเอง นี่แหละ เมื่อตนทำดี มาแต่ชาติก่อนโน้นหลังตนไม่ได้ทำความชั่ว ไม่ได้ทำใครเป็นทุกข์เดือดร้อน เช่นนี้นะ ถ้าเกิดมาชาตินี้บุญกุศลก็ตามตกแต่ง รักษาตนให้อยู่เย็นเป็นสุขไป ไม่ให้มีภัยพิบัติอันตรายอะไรเกิดขึ้น ถ้าจะมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก็เป็นไปตามฤดูกาล เช่นฤดูร้อนต่อกับฤดูฝน ฤดูฝนต่อกับฤดูหนาวอะไรอย่างนี้นะ อากาศมันเปลี่ยนแปลง ร่างกายหมุนไม่ทันก็เลยเป็นไข้เป็นหนาวบ้างเป็นหวัดเป็นไอบ้าง เมื่อไปหาหมอหมอกรวจแล้วหมอให้ยกให้ยามารับทานแล้วก็หายไป อันนี้ไม่ใช่โรคกรรมโรคเวรนะ โรคเกิดจากฤดูกาลเกิดจากดินฟ้าอากาศแปรปรวนต่างหาก โรคกรรมโรคเวรนั่น รักษายังไงก็ไม่หาย แม้จะหาหมอสะเดาะเคราะห์สะเดาะนาม ผูกดวงชำระสะถอนอะไร อย่างไรอย่างไรมันก็ไม่มีทางหาย ถ้ากรรมเวรที่บุคคลได้กระทำมาแต่ก่อนมันติดตามมาสนองเอานะ ไม่มีอย่าไปรักษาเลย ก็อดทนอดกั้นเสวยผลแห่งกรรมที่ตนทำมานั้นไป ในขณะเดียวกัน เราก็ผูกใจมั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัย เอาเป็นที่พึ่งที่ระลึกไว้ แล้วก็ทำความเลื่อมใสในบุญกุศลความดี ที่ตนกระทำมา เป็นที่พึ่งในใจไว้เสมอ เพราะว่า ถ้าหากว่าบุคคลมา ยึดมั่นอยู่ในบุญในคุณดังกล่าวมานี้แล้ว กรรมเวรมันสนองจิตใจไม่ได้หรอก มันสนองได้แต่ร่างกายเท่านั้นแหละ แต่ถ้าผู้ใดไม่มีที่พึ่งอันประเสริฐอยู่ในใจอย่างว่านี้นะ กรรมเวรมันสนองได้ทั้งกายทั้งใจเลย มันทำให้ร่างกายมีโรคภัยเบียดเบียนรักษายังไงก็ไม่หาย เอ้าทางจิตใจก็เป็นทุกข์เดือดร้อนวุ่นวาย กังวลกระวาย ไม่มีสติควบคุมจิตใจ เพราะเหตุว่าตนไม่มีที่พึ่งอันประเสริฐอยู่ในใจมา ปล่อยให้อำนาจแห่งกรรมเวรครอบงำจิตใจครอบงำกายให้ วุ่นวายไปหมดเลยอย่างนี้นะ นั่นชื่อว่ากรรมมันสนองทั้งทางร่างกายทางจิตใจด้วย บัดนี้ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายน่ะ ให้มันสนองตั้งแต่ร่างกายซะถ้ากรรมเวรหนหลังมี อย่าให้มันสนองทางจิตใจ ต้องแยกกันออกตรงนี้บัดนี้นะ เราสร้างที่พึ่งไว้ในใจเสมอเวลายังมีชีวิตเป็นปกติดี เช่นนี้แล้วก็ พยายามภาวนา สำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่อยู่ในคุณธรรม อันดีงาม อยู่ในเมตตาอยู่ในกรุณา ตั้งอยู่ในขันติธรรม ตั้งอยู่ในหิริโอตตัปปธรรม มีความละอายต่อบาป มีความกลัวว่าบาปที่ทำนั้นมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ เราจึงไม่ทำบาปทำความชั่วใส่ตัว ให้มีคุณธรรมเหล่านี้อยู่ในใจเป็นที่พึ่งอยู่ แล้วก็มีคุณพระรัตนตรัยเป็นอารมณ์เป็นที่พึ่งอยู่อย่างนี้นะ ถ้าฝึกหัดปฏิบัติเพ่งใจของตนให้มั่นอยู่ในบุญในคุณ เช่นนี้แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีสมาธิจิตอยู่ใน ภายในจิตใจของตัวเองให้เข้าใจ คำว่าสมาธิแปลว่าใจตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณ ความดีต่างๆไม่ใช่ตั้งมั่นอยู่อย่างอื่น ไอ้เรื่องขั้นสมาธิเนี่ยมันต้องตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณไปก่อน ยึดเอาบุญเอาคุณเป็นที่พึ่งไว้ นี่นะ บัดนี้มาก้าวไปถึงขั้นปัญญาบัดนี้ ก็เมื่ออบรมปัญญาให้เกิด ปัญญานั้นจึงกลับมาสอนจิตให้ละอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา อย่างนี้นะ อาศัยปัญญาแหละสอนจิตเข้าไป เพราะว่าจิตใจนี่มันยึดมั่นอยู่ในขันธ์ห้านี่มานับชาติไม่ถ้วนแล้ว เราจะมาอบรมมาสั่งสอนตัวเองเพียงนิดๆหน่อยๆ แล้วจะให้จิตใจนี่มันคลายความยึดถือขันธ์ห้านี่ โดยเด็ดขาดไปได้อย่างนี้ไม่มีเป็นไปไม่ได้ เราต้องอาศัยกำลังบุญกุศลกำลังความดีที่เราสะสมมาอาศัยกำลังของคุณพระรัตนตรัย ที่เราอบรมที่เราบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นในจิตใจของตน นี่นะเราต้องอาศัยกำลังบุญกำลังคุณเหล่านี้ มาตั้งมั่นอยู่ในใจใจเราจึงได้หนักแน่นไม่หวั่นไหว ต่อ ความเปลี่ยนแปลงของชีวิต ความไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนของขันธ์ห้าของร่างกายเหล่านี้ แล้วก็ไม่หวั่นไหวต่ออำนาจของกิเลสต่างๆ ที่มัน มายั่วยวนชวนให้จิตใจหลงเมาไปหวั่นไหวไปต่างๆนานาก็ไม่ไปอ่ะ เพราะว่าจิตใจผู้นั้นมันมีที่พึ่งอันดีงามอยู่แล้ว มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นอ่ะ การที่เราใช้ปัญญาสอนจิต ให้ปล่อยให้วางขันธ์ห้านี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ อันนี้ได้ชื่อว่าเป็นหนทาง ถอนตนออกจาก ทุกข์ภัยในสงสารได้จริงๆ เป็นอุบายถอนรากเหง้าของกิเลสตัณหา อาสวะทั้งหลายออกไปให้หมดไปสิ้นไป ส่วนสมาธินั้นเพียงแต่ว่าข่มกิเลสให้สงบตัวอยู่ เท่านั้น ไม่ได้ถอนรากของมันด้วยอำนาจแห่งสมาธิ ก็การที่จะถอนรากของกิเลสตัณหาต้องสร้างปัญญาให้เกิดขึ้นซะก่อน ปัญญานั้นต้องเป็นปัญญาเกิดจากสมาธิ อย่างนี้ เมื่อปัญญามันแหลมคมไปเท่าใด มันก็ถอนรากของกิเลสตัณหา อย่างละเอียดละออออกไปได้เท่านั้นแหละ ถ้าปัญญามันไม่แหลมคมพอมันก็ ถอนรากของกิเลสตัณหาอย่างหยาบๆออกไปได้อย่างนี้นะ มันขึ้นอยู่กับปัญญาแล้วบัดนี้ในขั้นนี้นะ ปัญญานั่นแหละเป็นตัวอริยมรรคบัดนี้นะ เป็นอย่างนั้น อริยมรรคทั้ง8ประการที่บุคคลบำเพ็ญ มาโดยลำดับลำดับมันรวมกำลังกันเข้าเป็นองค์ปัญญาบัดนี้ นั่นแหละปัญญา อันแหลมคมมาเดียว เมื่อปัญญาแหลมคมเกิดขึ้นแล้ววันนี้มันก็ถอน ละอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านี้ได้ โดยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นเมื่อ ได้ยินได้ฟังกันอย่างนี้แล้วก็ให้พึงสนใจ ต่อปัญญาทำอย่างไรปัญญาจะเกิดขึ้นแก่จิตใจของเรา ก็พากันฝึกไปโดยลำดับไป แล้วก็ คง ปัญญานั่นแหละคงจะพาเราให้พ้นทุกข์ไปในสงสาร ไปได้จริงๆดังแสดงมา สมควรแก่เวลาขอจบลงเพียงเท่านี้